ไปชมพลังศรัทธากันบ้างดีกว่าค่ะคุณพ่อ
ดีต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่ไหน
นี่ดีไหมดีไหม แบบนี้ ที่ไหนใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าที่ไหน
ค่ะ
นะคะ
พลังศรัทธายังไงลูก
ใช่พระและโยมโหนสลิงค่ะโหนทำไมสรงน้ำล้างพระธาตุพนมเตรียมพร้อมทำบุญครั้งใหม่ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เลยนี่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 สาธุนะคะเห็นไหม
โอ้สาธุสาธุ ครับครับ อืม
เห็นเนาะที่เห็นอยู่นี้นะคะคือพระภิกษุสามเณรนะคะตำรวจทหารซึ่งมีความชำนาญเรื่องการปีนที่สูง
อืม
ขึ้นไปติดตั้งลวดสลิงรอบองค์พระธาตุพนมจากยอดความสูงเกือบ60 เมตรแล้วโรยตัวสรงน้ำทำความสะอาดให้เกิดความสง่างามก่อนที่จะมีการจัดงานนมัสการค่ะ
อืม
อาจารย์หมงนะคะประธานชมรมศิษย์พระธาตุพนมเล่าว่าพระธาตุพนมเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
จ้ะ
ภายในเนี่ยบรรจุพระอุรังคธาตุนะคะกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าทุกปีจะมีงานบุญนมัสการองค์พระธาตุพนมซึ่งปีนี้เนี่ยกำหนดจัดขึ้นวันที่ 29 มกราคมนะคะจนถึง 6 กุมภาพันธ์ 2566 รวม 9 วัน 9 คืนค่ะโดยก่อนจัดงานต้องเตรียมสถานที่ที่สำคัญก็คือการสรงน้ำล้างทำความสะอาดพระธาตุพนมเพื่อให้มีความสง่างามนะคะโดยเชื่อว่าจะได้อานิสงส์ผลบุญและไม่มีอันตรายเพราะว่าพระธาตุพนมคุ้มครองปกปักรักษาค่ะ
น่ะ
นี่
โมทนาสาธุด้วยนะครับนี่คือทำด้วยจิตศรัทธากันจริงๆนะครับเดี๋ยวเขาจะมีงานกันก็เลยต้องทำความสะอาดกันแบบนี้
สาธุค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะครับและส่วนใหญ่ก็เนี่ยผู้เชี่ยวชาญชำนาญการหมดเลยนะพระสงฆ์องค์เจ้าช่วยกันคนละไม้ละมือลูก
นี่ ค่ะ นะคะคุณพ่อ
จ้ะอากาศมันเย็นต่อเนื่องนักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยครับก็ต้องหาอะไรที่แบบว่า อย่างเช่นน้ำพุร้อนไปแช่กันดีกว่า
ใช่ ไป
นะครับเดี๋ยวจะพาไปแช่น้ำพุร้อนที่อุทยานแจ้ซ้อนที่นี่ครับคุณ
นี่
นะเหมาะกับอากาศหนาวเย็นแบบนี้เลยก็ลงเล่นน้ำพุร้อนกันตามธรรมชาตินะครับที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางมีทั้งน้ำตกน้ำพุร้อนและบ่อน้ำพุร้อนนะครับห้องอาบน้ำแร่นะครับถือว่าเป็นแหล่งออนเซ็นไทยแลนด์จริงๆเลยเนี่ยก็ลงกันไปแช่กันไปแบบนี้นะครับผ่อนคลายด้วยนะเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะคุณนะแบบนี้นะ
ดีจัง ค่ะ อืม
บริเวณบ่อกลางแจ้งน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนเนี่ยนะครับคุณดูนะอันเนี้ยอากาศเขาหนาวเย็นแต่เขาทำไมเขากล้าถอดเสื้อกันแล้วก็ลงไปได้เพราะว่าน้ำพุร้อนตรงนี้ช่วยเขาได้
ใช่ เพราะว่าน้ำพุร้อน
มี ใช่
ก็เลยลงไปได้น้ำพุร้อนไง <laughs> ร้อน
ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยคุณสรัญชัด
ดีอากาศเย็นไงแล้วก็น้ำก็ร้อน
ใช่ฮะ มีนักท่องเที่ยวลงไปแช่ตัวกันแบบนี้นะครับเพื่อลดอาการเมื่อยล้าคลายเส้นก็ได้ด้วยนะครับ
ใช
ท่ามก่ลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็ยังสามารถนำไข่ลวกเนี่ยนะครับมาลวกในน้ำแร่ในบ่อ
แบบนี้เลย
นี้เลยนะฮะด้วยอุณหภูมิที่สูงประมาณ
อืม
80 องศาเซลเซียส
อืม
นี่
ไม่กล้าเถียงคุณพ่อแล้ว
แช่ <laughs> ทำไม
ไม่กล้าแล้วเดี๋ยวคุณพ่อพูดแบบเมื่อกี้
พ่อพูดยังไงพ่อก็พูดไปปกติเขาก็นำไข่มาลวก นี่ไง
โอ้ดีเนาะ
นะมันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมด้วยหลายๆคน่เนี่ยเขาก็จะเป็นอุณหภูมิที่สำหรับลวกไข่
ใช ค่ะ
คุณอย่าลงไปสุ่มสี่สุ่มห้า <laughs> เขาให้เอาไข่ไปลวกแล้วไข่คุณก็ต้องเป็นไข่ที่เขาจัดให้นะไม่งั้นคุณจะโดนลวกนะฮะ
ใช่ ไม่งั้นคุณจะโดนลวก <laughs> ใช่ค่ะ
ครับผม
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง